ข้าวหลามพิจิตรนะคะข้าวหลามเมืองชาละวันค่ะคือเต็มบอกนะคะ เนี่ยค่ะ แกะได้เลยนะคะนี่นะคะ มา
อืม
ตอนนี้เราจะมารีวิวการกินข้าวหลามนะคะ มันเป็นข้าวเหนียวใหม่ค่ะอ่ะลอง
ง่าย
อือหือ
ๆอ้าว
อือหือ
ยำยำ อืม อืม อืม
อร่อยไหม
อร่อย
อ่ะอ่ะอร่อยน้องหยิบเลย
แย่งกิน
อืม อ่าแย่งกินหน้าเห็นไหม
ไม่น่า
คือคือทุกคนจะรู้นะคะว่าข้าวหลามที่เรานั่นเองเนี่ยกะทิมันจะมากองอยู่ ส่วนบนของ อืม อ่ะหนูถืออันนี้หนูถือ
โอเค